ส่วนช่วงบันเทิงวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศร้านโอเดียน สโตร์ร้านหนังสือระดับตำนานในย่านสยามสแควร์ที่ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น ส่วนสาเหตุจะเป็นเพราะอะไรนั้นไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
หลังจากเปิดให้บริการมานานกว่า 40 ปี ในที่สุดร้านหนังสือโอเดียน สโตร์สาขาสยามสแควร์ซอย 1 ก็มีอันต้องย้ายกิจการไปรวมกับสาขาที่วังบุรพากับปิ่นเกล้าในวันนี้เป็นวันแรกนะคะ สาเหตุหลักก็มาจากไม่สามารถสู้ราคาค่าเช่าที่เพิ่มขึ้นถึง 20% ในปีนี้ได้ค่ะ พันเทพรัตนพงศธรพนักงานที่ทำงานในร้านมา 38 ปีบอกว่า ในร้านขนาด 3 คูหา มีหนังสือหมุนเวียนเป็นหลักหมื่นเล่ม หลากหลายประเภท ทั้งวิชาการ ความรู้ บันเทิง การเมือง โดยเฉพาะการเมืองที่นำเสนอมุมมองครบครันทุกฝ่าย จนเป็นที่ถูกอกถูกใจคอการเมือง
เพราะว่าเราเป็นร้านหนังสือที่เปิดขายเราไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาคือเราไม่แบ่งฝ่ายเราขายได้ทุกฝ่าย
ขณะที่พรพิมลอมรวรนาถผู้จัดการร้านโอเดียน สโตร์ทั้ง 3 สาขา เปิดเผยให้ทีมข่าวบันเทิงฟังทางโทรศัพท์ ว่าจะย้ายสาขาสยามสแควร์ไปรวมกับสาขาที่วังบูรพากับปิ่นเกล้า ทั้งที่ในใจรู้สึกเสียดายสาขานี้มาก เพราะอยู่ในทำเลที่เป็นศูนย์กลาง และสะดวกต่อการเดินทางมากกว่าสาขาอื่น แต่ท้ายที่สุดก็ไม่สามารถสู้ราคาค่าเช่า ซึ่งปีนี้ขึ้นมาถึง 20% ได้ไหว และจำเป็นต้องอำลาลูกค้าประจำที่นี่ แบบไม่ทันได้บอกกล่าว
ใจหายค่ะ มันเหมือนเป็น อะไรอะ ของสยามอะก็จะต้องนึกถึงโอเดียนอะ
อืม อืมพอร้านย้ายไปแล้วเนี่ย ต่อไปจะหาซื้อหนังสือที่ไหนอะครับ
<laughs> ต้องถามเขาว่าเขาไปเปิดที่ไหนก่อน
อืมจะตามไป จะคือจะเป็นลูกค้าที่ผูกพันกับร้านโอเดียน สโตร์จะตามไปซื้อ
ก็ถ้าเขาอยู่ในละแวกแถวนี้อะค่ะก็อย่างอันนี้เพราะว่าทำงานอยู่แถวนี้มันก็จะสะดวกมันก็จะใกล้
ต่อใช่ไหม อืม รู้ไหมครับว่าร้านหนังสือเล่มนี้กำลังร้านนี้กำลังจะปิดอะครับผม
รู้ค่ะ
อืมส่วนตัวรู้สึกยังไงครับ
ก็เสียดายอะ
อืม
สะดวก
อืม
ก็เสียดายอะเพราะว่า ว่างๆก็จะเดินมาดูอยู่เรื่อยถ้าอยากให้เปิดแถวนี้ได้ก็ดี
คืออยากให้มีร้านหนังสือแถวนี้เยอะ
<laughs> ค่ะ แล้วพี่ก็ต้องไปเดินตามห้าง แต่เราก็ไปจองเขาไม่ได้เราไม่รู้จักนะบางทีแบบเนี้ยเราลืมเขาก็เดินไปบอกที่ร้าน
ผู้จัดการร้านบอกด้วยว่าโอเดียน สโตร์ขายหนังสือด้วยจิตวิญญาณของคนขายหนังสือ ที่ผ่านมาแม้จะมีการขึ้นค่าเช่า แต่ก็ไม่เคยผลักภาระไปให้ลูกค้า เพราะตระหนักดีว่าโอกาสที่คนจะอ่านหนังสือมีน้อยลงทุกที แต่การขึ้นค่าเช่าซึ่งเต็มไปด้วยคำถามมากมายครั้งนี้ทำให้โอเดียน สโตร์จำต้องโบกมือลาสยามสแควร์หลังจากยืนหยัดมานานกว่า 40 ปี ทีมข่าวบันเทิง รายงาน
หมดเวลาของข่าวค่ำแล้วนะคะ วันนี้เราจะลากันด้วยภาพความสวยงามของดอกไม้นานาชนิด ในงานเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่ 10 นครเชียงรายนครดอกไม้งามค่ะ โดยงานนี้นะคะจะมีไปจนถึงวันที่ 20 มกราคมนี้บริเวณสวนตุงค่ะ แล้วก็โคมนครเชียงรายนะคะ ที่เทศบาลนครเชียงรายจัดขึ้น วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ